สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วนะครับในรายการ มานาจานใหญ่ หลายคนก็อาจจะอยู่ในความกระวนกระวายวันนี้ผมก็เลยอยากจะแบ่งปันในหัวข้อนี้แก่พี่น้องเพื่อจะช่วยให้พี่น้องมีความเข้าใจที่ถูกต้อง ว่าทำไง คริสเตียนจึงไม่ควร กระวนกระวายในเรื่องของความเป็นอยู่ เรื่องที่ผมจะนำมาแบ่งปันในวันนี้อยู่ใน มัทธิวบทที่6ข้อที่25ถึงข้อที่34ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ พระคัมภีร์ ได้พูดถึงว่า เหตุฉะนั้น เราบอกท่านทั้งหลายว่าอย่ากระวนกระวายถึงชีวิตของตนว่าจะเอาอะไรกินหรือจะเอาอะไรดื่ม และอย่ากระวนกระวายถึงร่างกายของตนว่าจะเอาอะไรนุ่งห่ม ชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหารไม่ใช่หรือ และร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่มไม่ใช่หรือ จงดูนกในอากาศ มันไม่ได้หว่านไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้สัมสมไว้ในยุ้งฉางแต่พระบิดาของท่านทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงเลี้ยงนกไว้ ท่านทั้งหลายมิประเสริฐกว่านกหรือ ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้มีอยู่3ครั้งที่พระเยซูพูดว่า อย่ากระวนกระวาย ก็คือในข้อที่25ในข้อที่28และในข้อที่31กระวนกระวายนั้นภาษาเดิมแปลว่าการรัดคอหรือการบีบคอ ดังนั้นความกังวลหรือความกระวนกระวายจึงเป็นเหมือนสิ่งที่มารัดคอเราทำให้เราขาดอากาศ ทำให้เราหายใจไม่ออกทำให้เราอึดอัดและทำให้เราไม่สามารถจะดำเนินชีวิตตามปกติได้ พระเยซูจึงบอกว่าอย่ากระวนกระวาย และพระเยซูบอกเหตุผลว่าทำไมคริสเตียนจึงไม่ควร กระวนกระวายไว้4ประการดังนี้ ประการที่1อยู่ในข้อที่25ถึงข้อที่29ความกระวนกระวายไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไร ความกระวนกระวายไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ หลังจากที่เรากระวนกระวายปัญหานั้นก็ยังอยู่ตรงหน้าเราไม่ได้หายไปไหน แทนที่จะมานั่งกระวนกระวาย ควรใช้เวลานั้นมาคิดแก้ไขปัญหาที่อยู่เบื้องหน้าจะดีกว่า ถ้าพระเจ้ายังสนพระทัยต้นหญ้าในทุ่งนาในป่า ที่มีวงจรชีวิตสั้นๆและไม่สำคัญ ทำไมพระเจ้าจะไม่สนใจมนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้นตามพระฉายของพระเจ้า มนุษย์ซึ่งเป็นมงกุฎแห่งการทรงสร้างของพระองค์ มนุษย์ที่พระองค์ทรงระบายลมปราณเข้าทางจมูก พี่น้องครับการกระวนกระวายคือการมุ่งจดจ่อในความคิดในแง่ลบ ขณะที่การภาวนา พระคำของพระเจ้าเป็นการจดจ่อในแง่บวก ดังนั้นถ้าเราจดจ่อแต่ปัญหาก็จะเป็นความกระวนกระวาย แต่ถ้าเราจดจ่ออยู่ที่พระเจ้าก็จะกลายเป็นการภาวนาพระคำของพระองค์ การกระวนกระวายเป็นต้นกำเนิดของความเครียด และทำลายความชื่นชมยินดี การกระวนกระวายนั้นเป็นความพยายามที่จะรับผิดชอบในเรื่องที่พระเจ้า ไม่ได้ให้เราต้องรับผิดชอบ เพราะพระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้บอกว่าพระองค์จะรับผิดชอบชีวิตของเราเองอาเมนไหมครับ การกระวนกระวายทำให้เรานั้นรู้สึก มีความเครียดในการดำเนินชีวิตจึงไม่มีประโยชน์ ไม่สามารถจะเปลี่ยนอดีตไม่สามารถจะควบคุมอนาคต แต่สามารถที่จะทำลายปัจจุบันของเรา นั่นเป็นการเสียเวลาและเสียพลังงานโดยไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย และทำให้ปัญหาที่เรามีนั้น ใหญ่โตเกินความจริงดังนั้นพระเยซูจึงบอกว่าอย่ากระวนกระวายเพราะประการที่หนึ่งการกระวนกระวายไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลย ประการที่สอง ความกระวนกระวายเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผล ข้อ 30 ถึง 32 บอกว่าแม้ว่าพระเจ้าทรงตกแต่งหญ้าที่ทุ่งนาอย่างนั้นซึ่งเป็นอยู่ในวันนี้และรุ่งขึ้นต้องทิ้งในเตาไฟโอ้ผู้มีความเชื่อน้อย พระองค์จะไม่ตกแต่งท่านมากยิ่งกว่านั้นหรือ ถ้าพระเจ้าเป็นห่วงดอกหญ้าและนก ที่ไม่สำคัญ พระเจ้าย่อมเป็นห่วงมนุษย์ที่สำคัญกว่าอย่างแน่นอน ถ้าพระเจ้าสร้างมนุษย์ให้หัวใจเต้นไม่หยุดตลอดชีวิตโดยไม่มีพลังงานจากภายนอกมาช่วย ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าการหาอาหารให้เรา และถ้าพระเจ้าสร้างร่างกายซึ่งสำคัญและยากกว่าเสื้อผ้าได้ ดังนั้นพระเจ้าก็จะให้เรามีอาหารและเสื้อผ้า อย่างเพียงพออย่างแน่นอน พี่น้องครับความเชื่อนั้นเป็นเรื่องของแง่บวกและก่อให้เกิดพระพร ส่วนความกังวลกระวาย เป็นเรื่องในแง่ลบและก่อให้เกิดความยากลำบาก ดังนั้นความกังวลกระวายจะทำลายความเชื่อของเรา หรือความกังวลกระวายจะทำให้ความเชื่อของเรา น้อยลงพระเยซูจึงพูดถึง3ครั้งจากบริบทตอนนี้ว่าอย่ากระวนกระวายว่าจะเอาอะไรกินหรือจะเอาอะไรดื่มหรือจะเอาอะไรนุ่งห่ม เพราะว่าพวกต่างชาติแสวงหาสิ่งของ ทั้งปวงนี้ พวกต่างชาติคือคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเขาอาจจะกระวนกระวายในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ในงานก็ไม่ค่อยมีบริษัทก็ยังไม่ตอบรับมาว่าจะให้เข้าไปทำเมื่อไหร่ เขาอาจจะกระวนกระวาย ในเรื่องจะอยู่อย่างไรจะกินอย่างไร อันนั้นเป็นเรื่องของคนต่างชาติ แต่คริสเตียนซึ่งเป็นคนของพระเจ้าพระคัมภีร์ว่าจะต้องไม่ลดมาตรฐานของเราลงเป็นเหมือนกับคนที่ไม่เชื่อ คนที่ไม่เชื่อเขาจะกังวลเรื่องอาหารเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องเงินเดือนเรื่องอะไรต่างๆ แต่เมื่อเราเป็นคริสเตียนแล้วเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว เราต้องไม่กังวลถ้าเรากังวล กระวายเราก็ลดมาตรฐานของเราลง อย่าตกจากมาตรฐาน ของพระเจ้าอย่าหล่นจากความคาดหวังของพระองค์พระเจ้าคาดหวังให้เราวางใจในพระองค์และไม่กังวลกระวายอาเมนไหมครับ มีเรื่องใดที่ท่านกำลังกังวลกระวายอยู่ตอนนี้ ฝากไว้กับพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าไม่สมเหตุผลเลยที่ลูกต้องกังวลกระวาย เราพ่อจะดูแลลูกเองถ้าพ่อดูแลนกในอากาศอย่างไร พ่อจะดูแลลูกอย่างนั้นอาเมนไหมครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าของพระเจ้าบอกกับเราไม่สมเหตุผล นั่นคือประการที่2ประการที่3ที่พระเยซูบอกว่าเราไม่ควรจะกังวลกระวาย คืออะไรครับ ความกังวลกระวายเป็นเรื่องไม่จำเป็น ข้อที่32ไม่จำเป็น เพราะพวกต่างชาติแสวงหาสิ่งของทั้งปวงนี้ แต่ว่าพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงทราบแล้ว ว่าท่านทั้งหลายต้องการสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ ทำไมจึงไม่กังวลกระวายครับ เพราะพระเจ้าทราบอยู่แล้วว่าเราต้องการอะไรอาเมนไหมครับ พระเจ้าทราบอยู่แล้วพระองค์จะทรงจัดเตรียมให้ พระเจ้าดูแลครอบครัวของเราดีกว่าที่เราดูแลครอบครัวของเราเสียอีก พระเจ้าบอกว่า ไม่ จำเป็นที่ต้องกระวนกระวายเพราะอะไรเพราะสิ่งที่เราต้องการพระองค์ทรงรู้อยู่แล้วและพระองค์จะทรงจัดเตรียมให้ แต่ไม่ได้หมายความว่าคริสเตียนไม่ต้องทำมาหากิน เพราะว่าความเชื่อก็ต้องแสดงออกมาด้วยความประพฤติด้วย และพระคัมภีร์ก็บอกว่าถ้าใครไม่รับผิดชอบในการทำงานก็อย่าให้พี่น้องนั้นได้ช่วยเหลือเขาจนเขาเกิดความเคยตัวจนเป็นนิสัย และไม่ใช่ว่าชีวิตคริสเตียนจะไม่มีความทุกข์ยากลำบากเลย มันจะมีความทุกข์ยากลำบากแต่ไม่ต้องกลัวเพราะอะไรเพราะเรามีพระเจ้าอยู่ด้วยท่ามกลางความทุกข์เราไม่ได้อยู่ตามลำพัง ยากอบบทที่1ข้อ2บอกว่าดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้า เมื่อท่านทั้งหลายประสบความทุกข์ยากลำบากจงถือเป็นเรื่องน่ายินดี พระคัมภีร์ใช้คำว่าเมื่อท่าน ทั้งหลายประสบกับความทุกข์ยากลำบากพระคัมภีร์ไม่ได้ใช้คำว่าถ้าท่านทั้งหลายประสบกับความทุกข์ยากลำบากแล้วมันแตกต่างกันยังไงมันแตกต่างครับ ถ้าพระคัมภีร์ใช้คำว่าเมื่อท่านทั้งหลายประสบกับความทุกข์ยากลำบากแสดงว่าความทุกข์ยากลำบากนั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชีวิต สามารถจะเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลาจึงใช้คำว่าเมื่อท่านทั้งหลายประสบ กับความทุกข์ยากลำบาก แต่ว่าพระคัมภีร์ยังบอกอีกต่อไปบอกในโรมบทที่8ข้อ28ว่า ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นกับเราโดยบังเอิญไม่ว่าจะเป็นความทุกข์หรือความสุข พระเจ้า มีวัตถุประสงค์และพระองค์จะช่วยให้เกิดผลดี ต่อเราเสมอ เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีทุกสิ่งคือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ ดังนั้นเมื่อเรากระวนกระวายจึงเป็นการแสดงความไม่ไว้วางใจพระเจ้า ความกระวนกระวายเรื่องอาหารเรื่องเครื่องนุ่งห่มปัจจัยพื้นฐานของชีวิตเป็นเรื่องของคนที่ไม่เชื่อไม่ใช่เป็นเรื่องของคนที่เชื่อพระเจ้าแล้ว คนที่ยังไม่เชื่อเขาจะไม่เห็นพระเจ้า ถ้าผู้เชื่อที่เป็นคริสเตียนนั้นมีความวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลา พี่น้องที่เป็นคริสเตียนครับอย่าให้คนที่ไม่รู้จักพระเจ้า ถามเราว่าคุณเป็นคริสเตียนพระเจ้าของคุณอยู่ที่ไหนทำไมคุณจึงกระวนกระวายแบบนี้ ข้อ33บอกว่าแต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ พระคัมภีร์ข้อนี้ได้บอกเงื่อนไขว่า ทำอย่างไรตลอดชีวิตคริสเตียนของเราจะไม่ขัดสนในเรื่องปัจจัยพื้นฐานในการดำเนินชีวิต คือสิ่งที่เราจำเป็น ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราจำเป็นนะครับแตกต่างจากสิ่งที่เราต้องการเพราะสิ่งที่เราต้องการบางครั้งอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ คำว่าสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ ในบริบทตอนนี้ไม่ได้หมายถึงทุกสิ่งที่เราต้องการแต่หมายถึงทุกสิ่งที่เรา จำเป็น ซึ่งความจำเป็นของแต่ละบุคคลก็แตกต่างกันไปไม่เหมือนกันและไม่เท่ากัน เช่นความจำเป็นของคนโสด ก็แตกต่างกับความจำเป็นของคนที่มีครอบครัว ความจำเป็นของคนที่มีลูกก็แตกต่างจากความจำเป็นของคนที่ไม่มีลูก แต่ทุกคนพระเจ้าสัญญาว่าจะดูแลความจำเป็นของเราแต่ละคนอย่างดีที่สุดเห็นไหมครับ ความแตกต่างระหว่างสองคำนี้คือความจำเป็นกับความต้องการแตกต่างกันยังไงครับ ความจำเป็นนั้นไม่มีไม่ได้ ต้องมีจึงเรียกว่าความจำเป็น ส่วนความต้องการนั้น ไม่มีไม่เป็นไร แต่มีก็ดี ไม่มีไม่เป็นไรแต่มีก็ดี แต่ความจำเป็นนั้นคือไม่มีไม่ได้จำเป็นต้องมีและพระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะจัดสรรสิ่งที่เราจำเป็นให้กับเรา แต่เงื่อนไขก็คือการแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน คำว่าแสวงหาหมายถึง มีความมุ่งหมายในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และพยายามจะได้สิ่งนั้นมาด้วยความมานะบากบั่นอุตสาหะอย่างเต็มที่ นั่นคือคำว่าแสวงหา ส่วนคำว่าแผ่นดินของพระเจ้าตอนนี้คือการปกครองของพระเจ้าเหนือบริเวณนั้นๆคือการยอมให้พระเจ้ามาปกครองในทุกๆด้านในชีวิตของเราในฐานะกษัตริย์พระเจ้าปกครองในฐานะกษัตริย์ ไม่ใช่ในฐานะพระผู้ช่วยเท่านั้นหมายความว่าไงครับหมายความว่าคือการยอมให้พระเจ้าเป็นเจ้านายในชีวิตส่วนตัวในครอบครัวในการงานในการเงิน หมายความว่าเราคือทาสหรือผู้รับใช้ซึ่งไม่มีอำนาจต่อรองกับพระองค์ หรือเราเรียกว่าการมีชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้า แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าคือการมีชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้า ความหมายของการแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าจึงสรุปได้ว่าการอยู่ใต้การปกครองของพระเจ้า โดยมีจุดมุ่งหมายให้พระเจ้าเป็นเจ้านายในทุกๆด้านของชีวิตและการใช้ความมานะบากบั่นภาคเพียรอย่างเต็มที่เพื่อจุดหมายนั้นนี่คือ คำว่าแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าซึ่งเป็นเงื่อนไข ที่จะได้รับการจัดสรรสิ่งที่จำเป็นจากพระเจ้า ส่วนคำว่าความชอบธรรมแปลจากภาษาเดิมว่าลักษณะนิสัยหรือพฤติกรรมที่ถูกต้อง ยุติธรรมและเที่ยงตรง คำว่าความชอบธรรมของพระเจ้าพระคัมภีร์ฉบับหนึ่งหมายความว่าวิถีของพระเจ้า ในการกระทำที่ถูกต้องและเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ดังนั้นสรุปว่าจงแสวงหาความชอบธรรมของพระเจ้าจึงหมายความว่าการมีจุดหมายในการดำเนินชีวิต และการกระทำทุกอย่างด้วยความถูกต้อง ยุติธรรมและเที่ยงตรง ด้วยการใช้ความมานะบากบั่นภาคเพียรอย่างเต็มที่หรือเรียกว่าการมีชีวิตที่ดีนั่นเอง ดังนั้นทั้งสองอย่างนี้ก็คือการมีชีวิตที่เชื่อฟังกับการมีชีวิตที่ดีถูกต้องเที่ยงธรรมก็จะเป็นเงื่อนไขทำให้เรารับพระสัญญาว่าพระเจ้าจะจัดสรรสิ่งที่จำเป็นให้กับชีวิตของเราอาเมนไหมครับ สิ่งทั้งปวงเหล่านี้ก็คือ ที่พูดไปแล้วความจำเป็นพื้นฐาน ของชีวิต ถ้าเราสรุปจากพระวจนะในตอนนี้ เมื่อคริสเตียนยอมให้พระเจ้าเป็นเจ้านายเหนือชีวิต และดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องยุติธรรมและเที่ยงตรง เขาจะไม่ขัดสนในความเป็นอยู่ ในชีวิตบนโลกนี้ เหมือนกับคำกล่าวของกษัตริย์ดาวิด ในสดุดีบทที่37ข้อ25ถึง26ที่บอกว่า ข้าพเจ้าเคยหนุ่ม และเดี๋ยวนี้แก่แล้ว แต่ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นคนชอบธรรมถูกทอดทิ้ง หรือลูกหลานของเขาขอทาน เขาแจกจ่ายอย่างกว้างขวางและให้ยืมเสมอ และลูกหลานของเขาก็ได้รับพระพรอาเมนไหมครับ นี่คือพระวจนะของพระเจ้าที่บอกว่าเราไม่ควรกระวนกระวายพระเจ้า จะจัดสรรสิ่งที่จำเป็นให้กับเราความกระวนกระวายนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สมเหตุผล ความกระวนกระวายนั้นไม่เกิดประโยชน์อะไรความกระวนกระวายนั้นไม่จำเป็นและความกระวนกระวายนั้น เป็นสิ่งที่บีบรัด ชีวิตของเราทำให้เราไม่สามารถดำเนินชีวิตด้วยความชื่นชมยินดีได้และพระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะดูแลความ จำเป็นในชีวิตของเรา เมื่อเรา ให้พระเจ้าเป็นเจ้านายคือเชื่อฟังพระองค์ และดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องชอบธรรมอาเมนไหมครับ หวังว่าพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้จะหนุนใจพี่น้องจงรอคอยด้วยความเชื่อด้วยความไว้วางใจว่าพระเจ้าจะจัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ท่านพระเจ้าดูแลชีวิตของท่านดีกว่าที่ท่านดูแลตัวเองเสียอีกเอเมนไหมครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสอนเราในเรื่องของความกระวนกระวายในวันนี้ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเรามีมาตรฐานที่สูงกว่าคนที่ไม่รู้จักกับพระองค์ขณะที่คนที่ไม่รู้จักกับพระองค์เขากระวนกระวายในเรื่องความเป็นอยู่จะเอาอะไรกินจะเอาอะไรดื่มจะอะไรนุ่งห่มแต่คนของพระเจ้ารู้ว่าพระเจ้าทรงรู้ความจำเป็นในเรื่องนี้ของเราและพระองค์จะทรงจัดสรรให้กับเราทุกประการให้เราไว้วางใจพระองค์พี่น้องที่รอคอยคำตอบอยู่ขอพระเจ้าทรงจัดสรรให้กับเขาขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนให้เราถามเผื่อพี่น้องที่เจ็บป่วยถ้าท่านเจ็บป่วยที่ใดให้เอามือวางตรงจุดนั้นเราเชื่อพระเจ้าเราพูดด้วยความเชื่อให้โรคภัยไข้เจ็บออกไปจากร่างกายและเมื่อเราพูดด้วยความเชื่อแล้วให้เรามีการกระทำด้วยความเชื่อ ทำในสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนพร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเราสั่งด้วยสิทธิอำนาจให้การเจ็บปวดทุกประการความเจ็บไข้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในร่างกายของผู้ที่ฟังอยู่ในขณะนี้จงออกไปจากร่างกายนี้เดี๋ยวนี้ จงรับการรักษาให้หายอาเมน อาเมน แอปพลิเคชันของคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ของเรา ซึ่งพี่น้องสามารถจะดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android เมื่อท่านดาวน์โหลดแล้ว ท่านก็จะสามารถเข้าฟังมานาจารย์ใหญ่ ฟังคำเทศนา ฟังคำสอน ฟังคำพยานชีวิต และเรียนบทเรียนเฝ้าเดี่ยวกับเราได้ตลอดเวลานะครับ ท่านสามารถจะดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือของท่านใน iPad ของท่านได้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามาเศร้าตรมอย่ามาชื่นชมท่านมีพระองค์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 
ท่านมีพระองค์ท่านมีพระองค์แล้ว อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่าน และ มอบสันติสุข